สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันอังคารแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันอังคาร จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภจะเป็นอย่างไร ศัตรูลับๆ ศัตรูมีไหมนะคะ จะมีศัตรูมีอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยอะไรไหม ชีวิตโดยรวมจะเป็นอย่างไร เราจะใช้ศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิลในการพยากรณ์ เรามาดูเรื่องการงานกันก่อน ขออนุญาตผู้ที่เกิดวันอังคารทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าแทนคุณ การงานของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไร การงานได้หัวใจที่วนอยู่รอบใจอย่างนี้ เขาบอกว่ามันเป็นงานเก่าๆแหละ งานที่คุณชอบ งานที่คุณถูกอกถูกใจ หรือว่าคุณออกไปแล้วคุณยังเวียนกลับมาที่เดิม กลับมาทำงานที่เดิม เป็นงานที่ชำนิชำนาญเคยทำมานานแล้วนะคะ เป็นงานที่คุณถนัด แล้วก็อาจจะมีปัญหายุ่งยากในการทำงานสักนิดนึง แต่ถามว่าคุณพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาที่ยุ่งยากอันนั้น แบตเต็มขนาดนี้คุณมีความพร้อม คุณเปิดใจยอมรับกับงานอันนี้นะคะ เป็นงานที่เรียกว่าคุณชอบ คุณรัก คุณทำมานานแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือ เราเปิดใจรับ เราแบตเราเต็ม เราเต็มที่กับงาน เพราะว่า <coughs> สิ่งที่สำคัญสำหรับการทำงานสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ถ้าเป็นคนที่ตกงานแล้วไปสมัครงาน คุณจะได้งานที่คุณถนัด คุณจะได้งานที่คุณเคยศึกษาเรียนรู้มา ส่วนใครที่ทำงานอยู่ มันเป็นงานที่เรียกว่าคุณเปิดใจรับ เป็นงานที่คุณถนัด เป็นงานที่คุณชอบ เป็นงานที่คุณทำมานานแล้วนะ หรือใครที่ออกจากงาน แล้วไปได้งานที่ใหม่ มันก็เป็นงานแบบเดิม งานแบบเก่า งานที่คุณชอบ งานที่คุณถนัด แล้วก็เป็นงานแต่มันอาจจะมีความยุ่งยากลำบากสักนิดนึง แต่คุณพร้อมที่จะแก้ไขมัน คุณพร้อมที่จะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายได้ แล้วก็คุณเปิดใจยอมรับกับงานอันนี้ เพราะว่าคุณชอบในงานสิ่งนี้ ในงานแบบนี้สำหรับใครที่ตกงานก็จะได้งานสำหรับใครที่ทำงานอยู่ก็จะเจองานที่ตัวเองชอบ แต่มันมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวาย คุณสามารถคลี่คลายปมต่างๆ ที่มันยุ่งยากวุ่นวายได้ หรืออาจจะมีอะไรเข้ามารบกวนจิตใจคุณ แต่ไม่สามารถทำให้คุณท้อกับงานตรงนั้นได้นะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมาเรื่องการเงินกันบ้าง ปีนี้วันอังคารเนี่ย ธงชัยไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ชนะเหนือผู้อื่นอยู่แล้วนะคะทำบุญให้มากๆยิ่งเสริมให้ดีขึ้นมาดูการเงินกันบ้างการเงินเป็นอย่างไรเขาบอกว่าการเงินเหมือนได้ของขวัญอาจจะมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการได้ขึ้นเงินเดือนนะคะจากการหรืออาจจะมีการได้เซ็นสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือใครที่ทำธุรกิจอยู่อาจจะมีการลงทุนร่วมหุ้นกับคนที่กับงานที่คุณอยากทำนะคะเป็นการที่เรียกว่าช่วยเหลือการประคับประคองจิตใจกัน เป็นงานที่อาจจะเริ่มลงทุนจากน้อยไปหาใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นงานที่ดีแบบก้าวกระโดดด้วยนะคะเอ้ยไม่ใช่เป็นงานสิเป็นการเงินเราดูเรื่องการเงินเราไปพูดงานเฉยเลยการเงินมันมีโอกาสได้มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้ขึ้นเงินเดือนจากการนี้ความรู้ความสามารถจากการลงทุนร่วมหุ้นกับผู้อื่นมีการแบ่งปันผลประโยชน์ เป็นการเงินช่วยประคับประคองจิตใจแบบนี้การเงินของคุณสามารถทำให้คุณเนี่ยใจฟูขึ้นมาได้ดีใจที่ได้รับเงินจำนวนนี้น่าจะมีกลางปีเนอะอาจจะได้รับโบนัสกลางปีก็ได้แต่ไม่ได้มากเท่าไหร่นะต้องบอกก่อนได้แค่เพียงนิดๆหน่อยๆครึ่งปีอ่ะกลางปีมันอาจจะได้แค่นิดๆหน่อยๆก่อนแต่ความสามารถหรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ดีแบบก้าวกระโดดคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดดทำให้เงินเดือนคุณขึ้นมาก็ได้ สิ่งที่ต้องแก้ไขมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแก้ไขหรือคุณอาจจะผิดหวังกับเงินเดือนที่กับสิ่งที่ได้รับมันน้อยเกินไปอาจในที่นี้ก็ต้องบอกว่าอย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่จะได้รับว่าจะต้องเป็นเงินก้อนโตเพราะในที่นี้เขาบอกว่าได้แค่เพียงนิดหน่อยได้ดีกว่าไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปรู้สึกว่าโอ๊ยผิดหวังจังเลยทำไมมันได้แค่นี้ มันเป็นเหมือนเสมือนของขวัญในชีวิตเราอ่ะพอตอนเราได้เรารู้สึกโอ้ดีใจจังเลยพอเปิดออกมาโอ้ได้แค่เนี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกผิดหวังจริงๆแล้วอ่ะได้ดีกว่าไม่ได้บางคนเขาอาจไม่ได้แต่เราได้นะเพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เกิดวันอังคารได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ มาดูความรักสำหรับคนโสดกันบ้าง <coughs> ความรักสำหรับคนโสด ในที่นี้เขาบอกว่าความรักสำหรับคนโสดนะคนโสดยังไม่มีใครเข้ามานะมันเหมือนคนที่เขาทิ้งขยะ คนมองไม่เห็นค่าสำหรับเราหรืออาจจะมีคนเข้ามาแต่เรามองข้ามเขาไปอ่ะดูว่าเขาไม่มีค่าหรือว่ามีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณแล้วคุณด้อยค่าเขาจนเขามีความรู้สึกว่าเขากำลังจะไปจากชีวิตคุณแล้วนะเขารอเวลาอีกนิดเดียวถ้าเกิดมันไม่มีการปรับปรุงแก้ไขเขาจะไปจากชีวิตคุณ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเหมือนขุมทรัพย์ในชีวิตคุณเลยนะถ้าคุณตกลงปรงใจกับเขาหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันเขาอาจจะมีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่โดยที่คุณไม่รู้ก็ได้เขาอาจจะดูเขา ตั้งใจที่จะอยู่ดูแลคุณจนแก่จนเฒ่า เขาเป็นสิ่งที่สะดวกสบายสำหรับคุณไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไร สามารถหามาให้คุณได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว เขาสามารถที่จะดูแลและ support คุณได้ยามที่คุณตกยาก ยามที่คุณลำบาก เขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าด้อยค่า ในที่นี้เขาบอกว่ามีคนเข้ามาแต่คุณด้อยค่า มันเลยทำให้มีความรู้สึกว่าทำไมป่านนี้ฉันยังไม่มีคนเข้ามาอีก ก็มีคนเข้ามาแต่คุณไปด้อยค่าเขา จนทำให้เขากำลังอยากจะไปจากคุณแล้ว แล้วถ้าคนนี้ไปจากคุณแล้วเนี่ย คุณอาจจะเจอคนที่ด้อยค่าจริงๆเข้ามา แล้วทีเนี้ยมันจะมานั่งเสียใจคนเก่าก็เรียกกลับมาไม่ได้แล้ว มันก็จะเสียเขาเรียกว่าอะไร เสียศักดิ์ศรีเป็นฝ่ายที่ตัดเขาออกไป แต่จะไปเรียกเขากลับมาเหมือนเดิมมันคงจะยากนะคะ มาดูความรักของคนมีคู่กันบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ความรักสำหรับคนมีคู่จะเป็นอย่างไรนะคะ เขาบอกว่าเหมือนเรือใบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรือใบเนี่ย จะแล่นได้เร็วเนี่ยเวลาที่มันมีคลื่นแรงๆมา เพราะฉะนั้นความรักในช่วงนี้นะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เปรียบเสมือนเรือใบเรื่อยๆเฉยๆแต่ก็มีปากเสียงกันมีการทะเลาะกันเสียงดังอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่จริงๆแล้วความรักเนี่ยคนรักของคุณเขาก็เป็นโล่หรือเป็นเกราะกำบังที่ดีสำหรับคุณได้ เป็นเหมือนยาเป็นยาที่มาคอยรักษาคุณมาเยียวยาใจคุณ คุณอาจจะอกหักผิดหวังมาในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วแต่งงานกับเขาเขาเยียวยาใจคุณ ถ้าคุณยังเป็นเหมือนคุณยังเอะอะโวยวายเสียงดัง หรือเป็นเสมือนบทอารมณ์ดีก็เฉยๆเรื่อยๆเฉยๆบทจะอารมณ์ร้อนขึ้นมาก็เหมือนคลื่นลมที่ซัดแรง จนเขาบางทีนะในอนาคตข้างหน้าคุณอาจที่จะต้องอยู่คนเดียวก็ได้นะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เพราะว่าดูแล้วอ่ะเขาเองเขาก็พยายามเป็นเกราะกำบังให้คุณ เนี่ยปลอดภัยจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ตัวคุณเองใช้เสียงดังใช้อารมณ์กับเขามากเกินไป เวลาเขาอยู่ใกล้คุณเขาหาความสุขไม่ได้เลย รู้สึกว่าจะต้องมีเรื่องที่จะต้องหนักอกหนักใจตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ว่าคุณจะอาจมีโอกาสที่จะโมโหเขาจนถึงขั้นลงมือลงไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นน่ะ สำหรับคนมีคู่ผู้ที่เกิดวันอังคารมีเกณฑ์ที่จะอยู่คนเดียวได้ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ อย่างอื่นดีแต่ความรักไม่ค่อยดีนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ทีนี้เรามาดู สุขภาพกันบ้าง สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไร ระวังโรคหัวใจนะคะ ระวังโรคหัวใจแล้วก็ ระวังเกี่ยวกับ เรื่องสายตาหรือว่าระวังเกี่ยวกับเรื่องการกินอาหารที่มันไม่มีคุณประโยชน์ มันอาจที่จะทำให้คุณน่ะ ท้องไส้ปั่นป่วนได้ ท้องไส้ปั่นป่วนในที่นี้อาจจะท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ หรืออาจจะมีเลอมีตดเกิดขึ้น ระวังเกี่ยวกับเรื่องหลอดเสียงจะมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเสียงเกิดขึ้นนะคะ ระวังการเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ่อยๆนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆนะคะสำหรับการ แต่อุบัติเหตุไม่มีนะอุบัติเหตุไม่มีสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารแต่มีเกณฑ์เจ็บป่วยบ่อยๆเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยเรามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไร โชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารมีเหมือนกันแต่มีนิดเดียวนะคะมีโชคลาภเหมือนกันแต่มีนิดเดียวเป็นโชคลาภเป็นเลขตัวเดิม เขาบอกว่าเลขตัวเดิมจะวนกลับมาใหม่ใครที่เล่นเลขตัวนี้เล่นแล้วเล่นอีกไม่ออกสักทีแต่งวดนี้จะทิ้งแล้วไม่เล่นละมันจะวนกลับมาแต่ถูกไม่เยอะนะถูกแค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะหรืออาจที่จะมีเลขเบิ้ลเลขคู่เลขหามเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นโชคลาภมีแต่ไม่มากนักแต่โชคลาภที่จะมีจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องด้านหน้าที่การงานมีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะขึ้นหรืออาจจะมีโอกาสเกี่ยวกับว่าโชคลาภถ้าเกี่ยวกับเรื่องมันอาจจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่อง ใครที่ไปกู้ธนาคารแล้วกู้ยังไม่ผ่านสักทีแต่เดือนเนี้ย ธนาคารจะอนุมัติแล้วจะผ่านถ้าธนาคารอนุมัติแล้วผ่านเนี่ยโชคลาภไม่ต้องไปเล่นแล้วนะเพราะอันนั้นมันขัดลาภเราไปแล้วหรือใครที่ไป ยื่นโปรเจกต์ไว้แล้วยังไม่อนุมัติยังไม่ตกลงกับเราสักทีตอนนี้เขาจะเรียกไปเซ็นสัญญาถ้าเขาเรียกไปเซ็นสัญญานั่นก็หมายถึงโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยเราก็ไม่เหลือแล้วนะไปกับเรื่องงานแล้วเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะมีเกณฑ์ได้โชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยมากกว่า โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานมากกว่าลาภลอยนะคะ ทีนี้มาดู ศัตรูบ้างดูซิว่าผู้ที่เกิดวันอังคารมีศัตรูไหมแล้วทำอะไรเราได้หรือเปล่า ผู้ที่เกิดวันอังคารโอ้ศัตรูมีไหมศัตรูมีเก่งกว่าเราซะด้วยแต่เขาบอกว่าห่วงที่อันเนี้ยเราก็มีคนคอยห่วงใยเราอยู่นะมีคนคอยห่วงใยเราอยู่ศัตรู มีอำนาจเหนือเราเป็นคนเก่งด้วยเป็นคนที่มีความสามารถ จะทำให้เราอ่ะชีวิตอ่ะดิ่งลง เขาพยายามจะดับแสงเราจะทำให้ชีวิตเราดิ่งลงหรือว่าตกจากงานตกงานได้เพียงแต่ว่าเราเนี่ยสามารถควบคุมได้นะคะเราสามารถควบคุมได้เราสามารถที่จะ ข้ามผ่านตรงนี้ได้ เพียงแต่ว่าเราต้องพยายามที่จะต้องเติมเต็มตัวเราเองนะคะเติมเต็มในการทำงานเติมเต็มตัวเราเองให้ คือให้เขารู้สึกว่า ให้ศัตรูคู่แข่งเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาตามเราไม่ทันถึงจะโอเคถ้าเกิดว่าพอเรามีศัตรูปุ๊บเราท้อเราทำอะไรไม่ได้เลยเขาเหนือเราเขามีอำนาจเหนือเราก็จริงแต่เราต้องพยายามเติมความสามารถของเราเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเพื่ออัปเกรดตัวเองแล้วเขาจะทำอะไรเราไม่ได้นะคะ ทีนี้มาดูตำแหน่งต่อมา มาดูว่า ชีวิตโดยรวมในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไร ได้ ร้านสะดวกซื้อได้คนสองคนนะคะ แล้วก็ เครื่องหมายยุ่งเหยิงเขาบอกชีวิตโดยรวมของผู้ที่เกิดวันอังคารเจอความวุ่นวายมากนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงมีคนคอยให้การช่วยเหลือ ให้ได้รับความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ๆ ก็ตาม พอมีปัญหาเกิดขึ้นจะมีคนคอยช่วยเหลือเราแบบลับๆ ไม่ได้เปิดเผยนะคะ แอบช่วย ให้ข้ามผ่านปัญหาต่างๆ แล้วก็ทำให้ปัญหาต่างๆ เหล่านั้น มันสะดวกขึ้น มันสบายขึ้น มันง่ายขึ้น แก้ไขได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้ แล้วสนใจอยากจะเรียนการอ่านลูกเต๋า อ่าน3ลูกหน้าเดียว โยงยังไง3ลูกให้เป็นเรื่องราวเดียวกัน อ่านหน้าลูกเดียว โยงยังไง6หน้าให้เป็นเรื่องราวเดียวกัน สนใจอยากจะเรียนวันเดียวจบแล้วสามารถพยากรณ์ได้เลย บอกได้เลยว่าลูกศิษย์ของมาดามณัชบางคนเอาไปดูฮวงจุ้ยยังได้เลย อย่าเรียกว่าดูฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าดูชัยภูมิ ในบ้านว่าเป็นยังไงควรปรับตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยมาดามจะเปิดสอนเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้ 1 วันจบค่าเรียนถูกมากและเปิดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว 500 บาท แต่ต้องมีคนเรียนคอร์สหนึ่ง20 คนถึงจะเปิดสอนคอร์สหนึ่ง2 วันคือ วันธรรมดาคอร์สหนึ่งวันเสาร์อาทิตย์คอร์สหนึ่งวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้ต้องเลือกมาแค่1วัน จะไม่ได้สอนทั้งเสาร์และอาทิตย์สอนแค่ไม่เสาร์ก็อาทิตย์วันใดวันหนึ่งใครสะดวกวันไหนเลือกวันนั้น มาดามจะเลือกตามเสียงข้างมาก ทั้งวันธรรมดาและเสาร์อาทิตย์เสียงข้างมากสะดวกเรียนวันไหนเลือกตรงนั้นแล้วเสียงข้างน้อยถ้าลงเรียนไม่ได้ก็ตัดทิ้งไปและเอาคนที่ลงเรียนได้มาเติมเต็มให้ได้ครบ20คนแล้วจะเปิดสอนในเดือนกรกฎาคมเปิดแค่เพียง20คนต่อ1วันเท่านั้นวันธรรมดา20คนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์20คน แล้วก็500บาทเท่านั้นครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วไม่เปิดอีกแล้วเพราะปกติมาดามสอนอยู่ 2,500 วันเดียวเหมือนกันนะคะใครจะเรียนรีบๆสมัครเข้ามาไม่งั้นช้าหมดอดเรียนนะคะบอกได้เลยว่าเรียนลูกเต๋าสนุกมากและแปลได้แม่นยำและตรงประเด็นชัดเจนด้วย สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะใครที่ FC ทั้งเก่าและใหม่ช่วยแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ